ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคย มอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอทุกครั้งก่อนดูนะครับ ว่าเป็นการดูดวงเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใคร อย่างมงายนะครับ ผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ย้ำนะว่ามันเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้น ก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ เพื่อคุณจะได้เลือกไพ่เองและถามคำถามของตัวคุณเองนะครับผมนะ โอเคครับก็หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ เขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างไกลกัน โอ้ เขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างไกลกัน มีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเดิมนะครับ1แดง2เหลือง3ม่วง อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อความสนุกความได้ลุ้นกับการเลือกไพ่นะ เหมือนได้เลือกด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณจะดู2กอง3กองเลยก็โอเคไม่มีใครว่านะ เพียงแต่ความสนุกความลุ้นมันจะลดลง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า เขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างไกลกันนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ โอเคครับ คุณกองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ เขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างไกลกันนะครับ คุณได้ไพ่ Queen of Cups ราชินีถ้วย แล้วก็4เหรียญ โอ้10ถ้วย แต่มี The Moon เอ๊ยยังไงห่างไกลกันแล้วรู้สึกยังไงมี The Lovers ยังดียังดี8ไม้เท้า Judgment อัศวินถ้วย โอ้ พลังงานแปลกๆกองที่1นี้เขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างไกลกัน เขารู้สึกคิดถึงคุณมาก เขารู้สึกถึงคิดถึงคุณมากLover นะ แล้วก็ Queen of Cups นะ นี่สำคัญตรง8ไม้เท้านี่ด้วย พลังงานรวม The Moon The Moon อีกใบอย่าลืม The Moon เขารู้สึกหวั่นไหวในใจ โอ๊ยโทษหล่น <laughs> เขารู้สึกหวั่นไหวในใจ รู้สึกคิดถึง รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงในชีวิตเวลาที่ห่างไกลกัน แต่มันมี10ถ้วยขึ้นมาแย้งอยู่นิดนึง ที่ผมบอกว่าพลังงานแปลก นี่แหละ ลึกๆเขาก็โล่งใจ เอ๊ยยังไง เฮ้ย เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณบีบบังคับเขามากเกินไปหรือเปล่า คุณสตริก คุณเคร่งครัดกฎระเบียบอะไรมากไปหรือเปล่า คุณไปกำหนดกะเกณฑ์กำหนดกฎเกณฑ์อะไรเขามากไปหรือเปล่า คุณทำให้เขาอึดอัดหรือเปล่าเวลาอยู่ด้วยกัน คุณตัวติดกันกับเขา24ชั่วโมงหรือเปล่า นี่มันหน้าไพ่มันแย้งกันเองนะ คุณกองที่1นะ เขาคิดถึงคุณ เขาขาดความมั่นใจ เขาขาดความอบอุ่น เขารู้สึกหวั่นไหวเวลาที่คุณไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ว่า ลึกๆแล้วก็มีความโล่งใจบ้างในบางเวลาอ้าวซะงั้น คิดถึงแต่โล่งใจนี่แสดงว่าคุณกองที่หนึ่งคุณซีเรียสคุณเคร่งครัดกับเขามากเกินไปนะผมว่านะตามพลังงานหน้าไพ่นะ ถ้าไม่เป็นตามนี้ก็แล้วไปแต่ถึงจะเป็นตามนี้ก็อย่าเอาไปตัดสินใจอย่าเอาไปตัดสินใครอย่าเอาไปตัดสินคนของคุณนะครับมันเป็นพลังงานหน้าไพ่โดยรวมเฉยๆนี่ เขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างกับคุณ เขาคิดถึงคุณมากแต่เขาก็มีความโล่งใจเล็กๆน้อยๆเบาใจ อ๋อหรืออย่างนี้ หรือว่ามันเป็นเขาเรียกมีระยะห่างที่พอดีพอห่างกันเนี่ยมันเหมือนมีระยะห่างให้เว้นหายใจผมเข้าใจแล้ว ต่อให้คุณไม่ได้ มีกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้บังคับอะไรเขามากมายแต่ว่ามันเวลาห่างกันเนี่ยมันมีเวลาที่ทำเข้าใจละมันมีระยะห่างให้เขาได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำเวลาอยู่คุณไม่อยู่ อย่างเช่นเขาอาจจะมีงานอดิเรกอยากอ่านหนังสือที่ซื้อเก็บไว้อยากดูหนังยาวๆวันหนึ่ง 4-5 เรื่องดูซีรีส์ยาวๆซึ่งเวลาคุณอยู่เนี่ยเขาทำไม่ได้โอเคเข้าใจละมันอย่างนี้ เพราะว่าพลังงานอัศวินแล้วก็ไอ้ Judgment เนี่ยมันบอกถึงความที่ มีสิ่งบางอย่างที่คาใจอยู่แต่ไม่อาจทำได้โดยสะดวกเข้าใจละโอเคนะกองที่หนึ่งนะไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะมีใครหรือแอบคุยกับใครนะ เขามีสิ่งที่อยากทำเงียบๆคนเดียว เพราะฉะนั้นเวลาคุณไม่อยู่เนี่ยมันก็เป็นโอกาสดีที่เขาจะใช้สมาธิทำงานอดิเรกของเขา อย่างนี้นี่เองตกใจหมดเลยเพราะพลังงานความรักคู่รักมันชัดเจนความคิดถึงกันมันชัดเจนความห่วงหาอาทรความห่วงใยกันมันชัดเจน แต่มีความโล่งใจเล็กๆอยู่นั่นเป็นเพราะว่าเขามีเวลาส่วนตัวมากขึ้นนี่เองนะครับออกจะสับสนนิดนึงพลังงานของที่หนึ่ง มันดูจะขัดแย้งกันแต่ไม่ต้องคิดมาก คนเราตัวติดกัน24ชั่วโมงไม่ได้หรอกนะคุณกองที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงที่ห่างไกลกันบอกได้เลยว่า เขาคิดถึงคุณมาก เขากังวลเขาขาดคุณแทบไม่ได้เขาคิดถึงคุณมากแต่ว่าเวลาในเวลาที่ห่างกันนั้นในระหว่างนั้นเขาก็สามารถใช้เวลาว่างที่ไม่ได้เจอกันทำงานอดิเรกทำสิ่งที่เขาชอบได้ โอเคนะประมาณนี้คุณกองที่หนึ่ง พลังงานตามนี้ครับเดี๋ยวไปดูกองที่2ต่อกันเลยครับไป โอเคนะครับคุณกองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างไกลกันนะครับคุณได้ไพ่9ไม้เท้า The Moon มาอีกแล้ว1เหรียญ โอ้ The Sun นะฮ่าฮ่าฮ่า5ถ้วยJustice 4ถ้วย5ไม้เท้าโอเคเข้าใจละ มาดู The Sun ก่อน เวลาห่างไกลกันแต่ทำไม The Sun ขึ้นมา มันไม่ใช่ความรื่นเริง The Sun ในที่นี้คือตัวคุณ คุณเป็น The Sun ของเขา เขามองคุณเป็นแสงสว่างของเขา มีทั้ง The Sun The Moon เวลาห่างไกลกัน แสงอาทิตย์ที่สว่างไสวกลับกลายเป็นพระจันทร์ของกลางคืน เป็นความมืดมนยามกลางคืน อารมณ์เขาจะหวั่นไหว แปรปรวนได้ง่ายเมื่อคุณไม่อยู่ใกล้ เมื่อคุณห่างไกลกันไป ก้าวไม้เท้า เขาไม่สบายใจทุกครั้งที่คุณห่างไปหรือมีเวลาที่ต้องห่างกัน ห้าถ้วย เขาจะมีความซึมซึมไม่ถึงกับเศร้านะ แต่จะเป็นหงอยๆเวลาที่ไม่ได้เจอคุณเวลาห่างไกลจากคุณเขาจะหงอยๆแต่เขาก็เข้าใจได้ว่าคุณมีเหตุผล คุณมีงานมีการต้องทำนะ คุณและเขาคบกันแบบผู้ใหญ่ มีความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ใช้เหตุผล แต่ว่าลึกๆแล้วเขาก็ยังมีความกังวลอยู่ดีว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไอความสัมพันธ์ครั้งนี้ต้องต่อสู้แย่งชิงกับใครหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการต่อสู้กับเสียงของหัวใจตัวเองก็ได้นะ ชัดเจนเลย คุณคือ The Sun ของเขา คุณคือพระอาทิตย์ของเขาเป็นแสงสว่างในใจเขานะ แสงสว่างนำทางชีวิตของเขา เวลาคุณไม่อยู่ชีวิตเขามืดมนชัดเจน และทำให้อารมณ์หวั่นไหว คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาณเวลานี้ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเวลาอื่นจะมีคนอื่นนะ แต่หมายความว่าคือดวงปัจจุบันตอนนี้ดวงโดยรวมของคุณณปัจจุบันของคุณที่มาดูไพ่กองนี้คุณเป็นคนเดียวของเขา ไม่ต้องกังวลเลยว่าเวลาห่างกันไปเขาจะไปมีใคร ถึงเพื่อนเขาจะเยอะถึงคนคุยเขาจะเยอะ แต่ก็เป็นการคุยแบบเพื่อนแบบพี่น้องเท่านั้นเองอย่าไปหวงอย่าไปห่วงอย่าไปหึงอะไรอย่าไปงี่เง่าเขามีคุณคนเดียวเป็นแสงสว่างของชีวิต และเขาก็รู้สึกซึมหงอยทุกครั้งที่คุณไม่อยู่ใกล้ เพราะฉะนั้น สรุปได้เลยกองที่2เนี่ยเขารู้สึกยังไงเวลาที่ไม่ได้เจอกันเวลาห่างกันเขาซึมเขาหงอยเขารู้สึกเหมือนขาดอะไรไป และเขาก็รู้สึกว่าชีวิตมันหม่นหม่นมัน ไม่สว่างกระจ่างใสแบบเวลาที่อยู่เคียงข้างกันนะ คุณคือแสงสว่างของเขา และเขาก็ต่อสู้กับเสียงของหัวใจตัวเองเสมอว่าอย่าเศร้าดิเว้ยอย่าหงอยดิก็แค่ห่างกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เจอกันแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ มันจะมีความขัดแย้งในใจอยู่ แต่ด้วยความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ความสัมพันธ์ที่มีใช้เหตุผลนำนะ ไม่ได้ใช้อารมณ์เพราะฉะนั้นคู่ของคุณจะเป็นคู่ที่น่ารัก ไม่งี่เง่าใส่กันอันนี้มันดีตรงนี้ประมาณนี้คุณกองที่2เขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างกันก็นะ คิดถึงแล้วก็หม่นหม่นหม่นหงอยหงอยหงอยอ่ะไม่มีคนคุยด้วย ไม่รู้จะแกล้งใคร ไม่รู้จะแซวใคร ไม่รู้จะแหย่ใครอะไรประมาณนี้สบายใจได้เลยครับคุณกองที่2ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับคุณกองที่2สรุปเลยว่าเวลาเขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างกันกับคุณเขาก็จะหม่นหม่นซึมซึมหงอยหงอยแต่ไม่ได้เศร้าอะไร เพราะเขาเข้าใจสถานการณ์ดี เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ใช้เหตุผลไม่งี่เง่าสบายใจได้ครับคุณกองที่2โอเคครับ ไปต่อกองที่ 3 กันเลยครับไปโอเคครับคุณกองที่ 3 นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ เขารู้สึกยังไงที่เวลาต้องห่างไกลกันคุณได้ไพ่1เหรียญ โอ้มี Hermit ด้วยนะ Hermit บ้านเงียบหรือไงบ้านเงียบๆ Emperor โอ้เย่ สี่ดาบก็มา9ถ้วย เด็กถือดาบ High Priestess 7ไม้เท้า พลังงาน ค่อนข้างดีเขามีคุณเป็นหนึ่งเดียวในใจคุณคือที่สุดในใจของเขาแล้วนะนอกจากครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเขาคุณคือที่สุดในใจของเขา ไม่ว่าคุณจะคบกันอยู่ในสถานะแบบไหนก็แล้วแต่จะเป็นเพื่อนเป็นคนสนิทคนรู้ใจจะเป็นแฟนกันหรือจะเป็นคู่มั่นคู่หมายหรือแต่งงานกันแล้วก็แล้วแต่ พลังงานนี่เป็นพลังงานรวมทุกคนดูได้นะ เขารู้สึกยังไงเวลาที่ต้องห่างกัน เขาเครียดเขากังวลครับผมเขาเป็นห่วงคุณสี่ดาบเขาอาจจะกังวลถึงขั้นนอนไม่หลับคิดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะงานยุ่งไหมเหนื่อยไหมได้กินอะไรหรือยังประมาณเนี้ย ได้พักผ่อนพอไหมเขาจะกังวลห่วงถึงคุณตลอดเวลา แล้วก็ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ของวัยรุ่นหรือเปล่ามีเด็กถือดาบ ลึกๆแล้วนอกจาก ความห่วงกังวลแล้วเนี่ยมันจะมีความหึงหวงนิดๆด้วยนะเหมือนกับกังวลว่าจะไปมีใครหรือเปล่าเขาอาจจะกังวลว่าคุณจะไปมีใครหรือเปล่า มันเป็นอารมณ์เด็กๆแทรกเข้ามา ทั้งที่จริงแล้วความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มีเหตุผลแต่ก็จะมีบางอารมณ์ที่มีความน้อยอกน้อยใจงี่เง่าเล็กๆเหมือนเด็กๆหึงหวงอ่ะ แต่ก็ไม่แสดงออกอะไรที่มันร้ายๆเพราะว่าต่างคนต่างมีเหตุผลแล้วก็ เขาต่อสู้กับจิตใจตัวเองนะประมาณนี้อีกแล้วครับท่าน พลังงาน7ไม้เท้าเขาต่อสู้กับจิตใจตัวเองไม่ให้ดำดิ่ง ไม่ให้หงอยไม่ให้หม่นหมองเวลาที่คุณไม่ได้อยู่ด้วยเขารู้สึกยังไงเวลาที่คุณไม่ได้อยู่ด้วยเขาต่อสู้กับจิตใจตัวเองอย่างหนัก เพื่อให้มีกำลังใจอยู่ได้แม้คุณจะห่างไกลกันนะเขาเชื่อในตัวคุณ คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจเขาแล้วก็เป็นสุดยอดในใจของเขาอย่างที่บอก1เหรียญ Emperor คุณเป็นที่สุดของเขาแล้วละตอนนี้ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมีใครนะเวลาห่างกัน จิตใจเขาค่อนข้างสงบ เขาคนนี้ไม่ใช่คนที่จะไปเฮฮาปาร์ตี้กับใครลับหลังเวลาคุณไม่อยู่ เขาก็จะอยู่เก็บตัวอยู่เงียบๆอยู่บ้านทำงานอดิเรกไปทำงานของเขาไปนอนพักผ่อนหาอะไรกินหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกิจกรรมส่วนตัวเงียบๆคนเดียวรอคุณกลับมารอคุณกลับบ้านรอวันที่ได้เจอพบเจอคุณนะประมาณนี้คุณกองที่3เขารู้สึกยังไง เขาก็จะมีโลกส่วนตัวของเขาเขาจะไม่ยุ่งใครเขาจะใช้เวลาที่ไม่ได้เจอคุณเนี่ยอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาอยู่ในมุมสงบของเขา เขาคิดถึงคุณมากแล้วก็อาจจะมีอารมณ์หึงหวงบ้างนะเล็กๆน้อยๆแต่ยังมีเหตุผลมากพอที่จะไม่แสดงความงี่เง่าออกมาสบายใจได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังคงดำเนินไปได้ด้วยดีเขาห่วงกังวลถึงคุณเขาอยู่ได้ แม้คุณจะห่างไปบ้างเขายังอยู่ได้ เขาเฝ้ารอวันที่จะได้เจอกันเขาพยายามหาสิ่งสบายใจทำเพื่อลดความกังวลลดความคิดถึงคุณนะประมาณนี้คุณกองที่3เขารู้สึกยังไงบอกได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณเขาเป็นห่วงคุณแต่เขาก็จะพยายามหาอะไรทำเพื่อให้เวลามันผ่านไปนะประมาณนี้คุณกองที่3โอเคนะครับ ครบถ้วน3กองแล้ววันนี้กับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในหัวข้อเขารู้สึกยังไงเวลาที่ห่างไกลกันนะโอเคก็ประมาณนี้ดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นแนวทางดูเป็นพลังงานรวมนะครับย้ำเสมออย่าจิตตกอย่างมงายอย่าเอาไปตัดสินใจอย่าเอาไปตัดสินใครเพราะมันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนนะครับถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวเองก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้เพื่อคุณจะได้ตั้งคำถามเองและเลือกไพ่เองมันจะแม่นยำมากขึ้นครับผมนะ โอเคขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้รู้ว่าทุกๆคนยังอยู่กับผมนะไม่ห่างไกลกันไปไหนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ